มาดูชาวเน็ตว่าไง หลังแม่แตงโมลั่นรับเงินเป็นสิทธิ์ของแม่ อิจฉาหรอ วันนี้ครบรอบ1 ปีกับการจากไปของอดีตนักแสดงชื่อดัง แตงโม นิดา โดยเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างระลึกถึงเธอ ทำบุญให้แตงโมจำนวนมาก และในขณะที่คุณแม่ของแตงโม ก็ได้เปิดใจผ่านรายการ เปอิดปากกับภาคภูมิ มีบางช่วงบางตอนที่คุณแม่ได้ตอบเรื่องการรับเงินเยียวยา บอกว่าจะให้คุณแม่ทำไง ก็ต้องรับเงินอ่ะ มันเป็นสิทธิ์ของคุณแม่ ทำไม อิจฉาหรือยังไง ก็อธิบายให้ฟังหมดแล้ว งานนี้ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นถึงคุณแม่หลังได้ยินประโยคนี้กัน ทั้งบอกว่า ขีดกลางใช่ครับมันเป็นสิทธิ์ของคุณแม่ แต่ประเด็นขอสระเจตนามันชัดว่า ADX เกิน ขีดกลางเขาอาจจะพูดตรงไปตรงมา ว่าจะให้ทำไงมันก็ถูกของเขานะ เราต่างหากที่ยุ่งเรื่องของเขา บางอย่างจะมาพูดให้ถูกใจคนฟังทั้งหมดก็ไม่ใช่เรื่อง ต้องมองถึงความเป็นจริง และวันข้างหน้าสำคัญกว่าอดีตที่ผ่านไปแล้ว ก็รู้อยู่ว่าเขาตอบไม่ตรงใจก็รู้ธรรมชาติเขาตั้งแต่วันแรก ด่าก็บาปไปแล้ว ไม่เห็นเขาจะสะทกสะท้าน พวกเธอต้องเลิกสนใจเรื่องของคนอื่นได้แล้ว 555ขีดกลางอิจฉาทำไม เงินที่ได้มาจากการที่ลูกตาย มันน่าอิจฉาขนาดนั้นเลยเหรอ ขีดกลางแม่แตงโมเหมือนแม่กูเลย หน้าเงินฉิบหาย เห็นแก่ตัว กลัวตัวเองลำบาก ไม่เคยนึกถึงจิตใจลูกตัวเอง ขีดกลางอิจฉาทำไมคะ ลูกตายมีอะไรต้องอิจฉาน่าสมเพชค่ะ ลูกตายทั้งคนหาความยุติธรรมให้ลูกได้ยังคะ ขีดกลางทำไมถึงคิดว่าคนเขาจะอิจฉาที่ได้เงินจากการที่ลูกตาย งง ขีดกลางค่ะ ดีมากข่าวเยี่ยมยอดที่สุด ความคิดที่แปลกแบบปุถุชนธรรมดาไม่มีใครคิดกัน 55,555 555,555 ลูกตุยเท่ากับแม่รวยเบอร์ลอยลอยเบอร์ลอยลอยยอยยอย ขีดกลางทำไมไม่อยู่เงียบๆใช้เงินเงียบๆของคุณไปสิ ผ่านมาปีหนึ่งแล้ว ซ้ำ ไม่จบไม่สิ้น ให้แสงกับเจนนี่อยู่ได้ ขีดกลางแค่ใช้สิทธิที่ตั้งท้อง คลอดออกมา อย่าใช้คำว่าแม่เลย